แหละค่ะ
เพื่อนกูหิว
หิวหิว
กูกินทา
สลักกินแตะเหลาแม่เนี่ยกินแตะเหลา
บอก โอ้โห
ก็เลยมานั่งหิวเขา
<laughs> มื้อนไปอุดรมาลูก อ๋อ ไปอุดร
เฮ้ยเขามีสาวอยู่ดองเขาก็ไปอุดร
เหรอ
โอ้ยนั่นคนเก่าแต่ไหนแต่เล็ก
อ๋ออ๋อ คนกลางอ๋อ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 แม่ห้องอ๋อเลยอ๋ออ๋ออ๋อ
โจทย์เยอะ โจทย์เยอะ
โจทย์เยอะ
โจทย์เยอะ
พี่มาจากไหนนะ ประเทศไหนเอ่ย
ไอ้ว่าบอสโจต้องเปิดตัวด้วย
สหรัฐ
เห็นไหมปากก็อยู่ติดดีนะวะ
พี่เป็นแฟนคลับใคร โอเคพี่ไหนมาจากโอ
เบเบ
เอาล่ะนะคะถือได้ว่านักแสดงของเราน่าจะพร้อมแล้วล่ะ ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะพร้อมที่จะกรี๊ดแล้ว ตอนนี้ให้กลืนน้ำลายก่อน
นะครับ มาครับ
อ่าเดี๋ยวรอบหน้าให้ทางเมเจอร์แจกนะคะลูกอมให้นะคะเดี๋ยวจะขอสปอนเซอร์เพิ่มเติมให้
จ๊ะเอ๋อะไรนะ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดดังๆให้กับนักแสดงจากภาพยนตร์ไทยออน
โอ้ยท่านเขาบนอนนี่รู้
เราจะกรี๊ดจนกว่าคนสุดท้ายจะเดินมาถึง
ทานทานทาน
เราจะกรี๊ดรอเขาอยู่อย่างนี้ พี่ตูมตาม พี่หมูหยอง
บ้าเต็มเลยค่ะพี่น้อง
โอ้โห เดี๋ยวเราขอเก้าอี้ให้พี่เน็กได้นั่งนิดนึงได้ไหมอ่า
อ่าเก้าอี้ให้
โอเค
ครับผม
จะขนาบพี่เน็กนิดนึงอาจจะได้เท่า ๆกัน
มีคำถามเกิดขึ้นฮะ
ถูกต้อง อ๋อ ยังอะไรคะ
อย่างนะบอสโจไปไหนครับ บอสโจครับ
เฮ้ยเขานั่งอยู่ตรงกลางหรือเปล่า เขาเซอร์ไพรส์อยู่ตรงไหนไหม
เฮ้ย อ่าบอเห็นกับบอแมนบอมี่ครับบอสโจครับครับผม
ระหว่าง
พ่อโจหาย
ระหว่างรอบอสโจนะคะ เดี๋ยวให้พี่ๆ แนะนำตัวนิดหนึ่งชื่ออะไรรับบทเป็นใครในเรื่องนี้บ้างเริ่มจากด้านนี้เลยค่ะ
ออมแอมเพชรบ้านแพงค่ะ รับบทเป็นอีแหววสุดแซ่บจ้า
สวยไม่สวย แซ่บไม่แซ่บ
ครับ
เออถัดไปละคะหันหลังพูดก็ได้นะ
ฮะ
หันหลังพูดได้อนุญาต
ใจเย็นๆนะใจเย็น
หลังพูดเดี๋ยว
เว้ย ยังไม่ได้เปิด ยังไม่ได้เปิด
ยัง อ่า
แต่แต่
จัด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 
ตะแรแทตะแรแท
จัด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 
โอ้ย
โดนแซวทุกโรงเลย เป็นยังไงบ้างคะ แนะนำตัวกับแฟนคลับที่นี่หน่อยค่ะ
ว่าไงเบบี
รักไหมจ๊ะเบบี
โอ้ นี่พวกเธอไม่รักฉัน แต่พวกเธอมาดูดากฉัน พวกเธอไม่ยุติธรรม อะไรนะครับ อ้าวนี่คนเห็นข้างหน้าอยู่นี่นะฮะเดียวนะครับครับ
การการ เข้าวงการมากี่ปีแล้ว
เข้ามาโอ้ยเป็นเกือบสิบปีแล้วพี่
เกือบสิบปี
ครับผม
รู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้เรามีโอกาสได้ดังเพราะด่ากัน
ก็ดีใจนะครับ ดีใจนะฮะหลังจากที่เอ่อเราก็เพลงสายธรรมะธรรมโมนะฮะเรา
ครับ
เรามีชื่อเสียงก่อนหน้านี้เป็นเกี่ยวกับวัดนะฮะ
อ่
อ่าเป็นเพลง
พอ
า
พอช่วงนี้พระติดสีกาเราก็เลยออกมาโชว์ดากกันเลยนะฮะ
โอ้โหโอ้โห
เออ
อ่าอ่าอ่า
เออแต่ก่อนร้องเพลงวัดพอพอพระเอ่อไปทางนั้นเราก็เลยมาทางนี้บ้างนะครับผม
ครับ ครับผม
อ่าไปทางอื่นดีกว่าครับนะฮะ
ขอเสียงปรบมือให้พี่การด้วยค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ ผมเน็กนฤพลครับ รับบทเป็นคนที่ทำให้ทุกๆ คนได้เห็นดากชัดขึ้น เพราะว่าผมห่มข้างบนนะครับ สวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือให้พี่เน็กด้วยค่ะ
จริง ๆ แล้วจริง ๆ แล้วเน็กใส่ใจคนดูใช่ไหม
ครับ ไม่ตอนนั้นผมตื่นเต้น คือพี่เข้าใจมา ทุกคนน่ะ แล้ว
โอ้ยเจ็บขายังขยันยืน
เดี๋ยวข้างหลังไม่เห็น
เออ
คือในจังหวะที่สมมติผมยืนคุยกับเดี่ยวอยู่เนาะ
อ่า
อ่ะยืนคุยอยู่ไปนี่เนาะอืมในขณะที่พี่น้องเห็นดากมันเป็นบ่
เออ เออ
ผมเห็นหยังเอาอ่า
ตาตุ่ม
ผมอ่ะครับ ผมเห็นตาตุ่ม ใช่ ผมมองตาตุ่มอย่างเดียวเลย มันก็เลยทำให้ผมตื่นเต้น
อ่า
ซึ่ง ถ้าพี่ตุมตามเป็นผู้กำกับพี่ตุมตามจะสั่งผมว่าไง อ่ะแกแกก็สั่งให้ผมอะคุมผ้านะนิก
ช่วยเอาผ้าไปคลุมเอ่อการน้อยหน่อย
อ๋อ ถ้าพี่เป็นผู้กำกับใช่ไหม
อ่าอ่าอาจจะคลุมคลุมให้ไม่โป๊ะอะไรอย่างนี้
อ๋อ แต่วันนั้นอะผู้กำกับบอกผมว่าเน็กบอกแค่ว่าเน็กเอาผ้าไปคลุมให้เพื่อนเพราะ
อ่า
แล้ว แล้วเน็กคุมตรงไหน
แล้วเน็กคุมข้างบน เพราะว่ามันตื่นเต้นไหม
มันตื่นเต้น
อ่า
ทุกคนผมเป็นผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นหำคนเอ้ย
เฮ้ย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 
อ๋อพูดไม่ได้ใช่ไหมมีเด็กโทษ
ครับครับ
เซนเซอร์เซนเซอร์
โทษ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 อ่า
การน้อยได้การใหญ่ก็ได้
อ่าเป็นเอ่อ
การน้อย
อวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกาย
อ่า
อ่ะเอาเป็นว่า
ที่เอ่อ
ตอนนั้นเนี่ยอยากจะคุมให้อยู่
ครับ อยากคุมให้
แต่แต่เหมือนถือพี่เห็นอยู่นะ แบบถือผ้ามากำลังจะคุมแล้ว
คือใช่ เออครับ
กำลังสิคุมครับ
ครับ
ก้มลงไปปุ๊บถือสี่หนาก่อน
ครับ น่าใช่ไหม
ก็เลยว่าอย่าอย่าคุม
อย่า อย่าคุมข้าง
ก็เลย
อย่าคุมข้างล่างนะ
เออ
คุณการขอ challenge เขาขอ challenge
ก็เลยคุมข้างบน ครับ
ครับ
คือหนังเรื่องนี้เราได้ประโยชน์เลยครับตรงนี้ครับ ผมถามแค่นี้แหละ เราจะมาวิจารณ์อ่าไข่เราจะมาจารณ์ด่ากันทำไมครับเนี่ย
มันโดดเด่น
อ๋อโดดเด่น
มันโดดเด่น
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 เฮ้ย มาแล้ว
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
นั่นนั่น
ครับอ่ะครับบอสเรากำลังพูดถึงเรื่องด่ากันอยู่ครับบอสมีความ
ครับ
วันนี้มีคนติดใจถูกใจเรื่องดากใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
อ่า หนังเรื่องอื่นอาจจะปากต่อปากแต่ขายอ้อ
อันนี้ดากต่อดาก
ปากต่อปากครับ
ครับผม
ครับ ไปถึงอ่ะ
อ่ะไปทางนู้นดีกว่า
พี่พี่ครับผม
ไปทางนู้น
มาถึงพี่ตูมตามกันบ้างพี่ใหญ่ของบ้านนี้
ครับผม อ่าก็เป็นอ้าวพี่โจพี่โจว่าพี่
อืม
ของผมนะครับก็รับบทเล่นเป็นผู้จัดการหวัดนะครับผม น่าจะรู้กันดีว่ามันเป็นคนยังไงกันเนาะเออ
ถามพี่ตุ้มตามหน่อยได้ไหมว่าเรื่องนี้แตกต่างจากเรื่องอื่นยังไงทำไมถึงปบปรับรับคำมาเล่นเรื่องนี้เลย
ครับ โอ้ย แตกต่างตั้งแต่ก้าวแรกของของอ่าบทภาพยนตร์แล้วครับ เพราะว่าเราจะอ่าเคยเห็นบทภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับหมอลำเนี่ย
อ่า
มันจะเป็นแบบมวลซืนโฮแซวเหมือนแบบมวลมวนๆบ้านเฮานะแบบเป็นตลกไปจังซี่นะ
อ่า
แต่ในจุดนี้ก็คือมันถึกเล่าเรื่องอีกแบบหนึ่งคำว่าหมอลำเนี่ยมันมีที่มาที่ไปกว่าสิมาถึงจุดที่ว่าเขาเห็นแสงสีเสียงความสวยงาม วัฒนธรรมต่าง ๆ ที่เราได้เห็นกันเนี่ยมันมันผ่านเรื่องอะไรบ้าง
อืม
ด้านหลังของเวทีจริง ๆ แล้วมันไม่ได้มีแค่เรื่องตลกอย่างเดียว มันยังมีเรื่องที่ซีเรียสเรื่องที่พวกเรายึดมั่นถือมั่นกันอยู่อะไรเงี้ยครับผมเลยรู้สึกว่าภูมิใจที่ที่ที่มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งในบทนี้ในบทบาทของคายอ้อเพราะว่าเราเองก็ศรัทธาในครูบาอาจารย์เหมือนกันครับ
อ่า ค่ะ อ่า ถ้าในส่วนตัวพี่ตูมตามเอง ถ้าให้ได้สามคำสำหรับภาพยนตร์คายอ้อพี่ตูมตามอยากบอกทุกคนเป็นสามคำว่าอะไร
อ่ะ
อะไรนะอะไรนะ
ครับ
ครับ ขายอ้วยครับ
ขายอุ่นเว้า
สามคำอันนั้นสองคำไหมนะ
อันนี้
โอเค
เว้าไปทั่วอันนี้
แบบอยากจะเชิญชวน
ก็ ครับ
คนที่ไม่ได้อยู่ที่นี่ แต่ว่าดูอยู่ในไลฟ์สด แต่เราพูดได้สามคำแบบไม่ spoil เราจะบอกเขาว่าอะไร
ไม่ spoil
อ่า
คำแรกคือ อุกอังเอา
อะไรนะ
โอเค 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 อะไรประมาณนี้แหละครับ
อ่า
เพราะว่าจริง ๆ แล้วเอ่อสามคำมันคงไม่เพียงพอครับ
อ่า
เพราะมันมีอะไรมากมายที่อยู่ในนั้นนะครับ แล้วก็คิดสามคำคงไม่พอจริง
อืม
ๆ เพราะฉะนั้นก็อยากให้มาดูครับ แล้วก็ยังฝากเป็นโจทย์ด้วยว่าสามคำมันควรจะเป็นคำว่าอะไร
อ่า
นะครับผม เออ
โอเคขอเสียงปรบมือให้พี่ตูมตามด้วยค่ะ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ลืมถามตัวจริงเสียงจริงหล่อไหมจ๊ะ
ครับ
เออ
ครับครับขอบคุณครับ
มาถึงสาวน้อยของเราบ้าง
สวัสดีค่ะ น้องอิงเพชรบ้านแพงค่ะ รับบทเป็นอุ๋งอิ๋งค่ะ
เย้ เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างน้องอุ๋งเองได้ร่วมงานกับพี่ๆ พี่ๆใจดีไหมจ๊ะ
ไม่ค่ะโดนแกล้งตลอด บ่ดีค่ะบ่ดี
แล้ว เขาเตรียมกันไว้แบบไหน
กับบ่เตรียมไหมคะหนูก็มาผู้เดียวไหมค่ะ
อ่
โอ้
เดี๋ยวเมื่อกี้อุ้งอุ้งอิงรับบทรับบทอะไรนะรับบทเป็นอะไรนะ
า
แล้วบทเป็นอะไรลูก
รับบทเป็นอุ๋งอิ๋งค่ะ
เออถ้าเป็นอีเวลเนี่ยพ่อไม่โอเคเลย
อีเวลให้ผู้ใหญ่เฮ็ดซะค่ะ
หมายถึงว่า หมายถึงว่าให้อุ๋งอิงไปเล่นบทของอีแววนี่ไม่ได้
อ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ โอ้ยพ่อตาแข็งใส่เลยนะ ไม่ได้แล้ว ครับผม
อ่าแล้วเป็นไงบ้างได้มาเจอกับชาวขอนแก่นวันนี้แบบเต็มโรงภาพยนตร์ทั้งสองสถานที่เลย
ปกติ ปกติสิมาแบบรูปแบบหมอลำแม่นบ่ค่ะแบบเวทีใหญ่
อ่
หมอลำ
จ้ะ
า
การแสดงจั่งซี้แต่ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นแบบเข้าโรงหนังภาพยนตร์น่ะ
อืม
ก็ตื่นเต้นอีกอย่างหนึ่งค่ะ เพราะว่าลุ้นว่าสิมีคนมาเบิ่งบ่แต่ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยเด้อค่ะ เด้อก็
เห็นบ่
ค่ะ
นางสาบลาบอยู่นะเห็นบ่มาเบิ่งเต็มโลงเลย
เอา อันขอเสียง FC น้องอุ๋งอิ๋งดังๆหน่อยค่ะ
ของแท้ของแท้
บ่พ้อกันหน้าเวทีก็มาพ้อกันโรงหนังนี่ล่ะค่ะ
ครับผม
อ่า เมื่อกี้ตอนเข้ามาแอบถามว่าแบบมีใครเป็นแฟนคลับใครบ้างคือเสียงแฟนคลับอุ๋งอิงดังมากมีแบบ
ครับ
สารคามกาฬสินธุ์ก็มาดูที่นี่ด้วย
ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคนที่เดินทางไกลนิดนึงได้ไหมคะ
โอ้ยขอบคุณมากนะครับ
เพื่อที่มาเจอเจอกับนักแสดงที่นี่บอสโจนะคะเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้
ครับ
มีอะไรอยากจะบอกแฟนๆที่นี่ไหมคะ
ได้ครับ บัตรร้อยกว่าบาทหนังสนุกหรือไม่คุ้มไม่คุ้มครับ
นี่
นะปิดร้านมาดูเลยโอ้โหมาจากจังหวัดไหนครับคุณแม่ครับ
ปิดร้านมาเลย โอ้
ขอนแก่น อืม
ครับผม
ทำไมถึงต้องมาดูหนังคายอ้อครับ
ชื่อ
โอ้ยนี่เชื่อในครูบาอาจารย์ใช่ไหมครับ
เชื่อ
เหมือนกัน ครับ
ดูแล้วเป็นไงบ้างครับ
สัมผัสได้อุ้ย
สัมผัสได้ โอ้โห
อุ้ยนี่เป็นเป็น
ดีใจมากเลย
เป็นอีกความรู้สึกที่ที่เราถามคนดูแล้วแบบเพิ่งมีทางนี้เหมือนกันนะที่บอกว่า
อ่า
อ่ะ
เราสัมผัส
เดี๋ยว
ถึงพลังงานที่ดี
เช็คเรตติ้งหน่อยไหนคนไหนเคยไปชมหน้าเวทีสาวน้อยเพชรแพงสดๆครับ ยกมือครับ
อ่า
โอ้ ไม่น้อย
ผมว่าถ้าท่านไปดูหนังคายอ้อแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอบนกันบนเวที
อ่
อ่ะ
อ่าเปิดฤดูกาลนี้
า แต่ได้ข่าวว่าเดือนนี้บอสบอสโจจะตะเวนสายโรดโชว์
นะครับ คายอ้อถึงวันที่ 31 เลยครับ อย่างต่ำ
ครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวค่อยดูว่าจังหวัดไหน
อ่า
บัตรของท่านในวันนี้นะครับร้อยกว่าบาทถือว่าท่านได้สนับสนุนศิลปะวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาเด้อ
ครับ
นะครับ ถือว่าท่านได้ร่วมเป็นอีกหนึ่งพลัง
ค่ะ
ที่ส่งเสริมนะครับ ถือว่าศิลปะอีสานบ้านเฮานั่นก็คืออีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทย
ใช่แล้ว
โอ้ครับนะครับนี่ก็คือหนังเรื่องค่ายอ้อ ตอนนี้มีเพื่อนตามเพื่อน มีพี่ตามพี่มีน้องตามน้อง
ครับ
นะครับ เอื้อนกันได้เลยนะครับ ว่าหนังค่ายอ้อออกไปนี่ผมขอได้ป่ะครับ
ขอได้ป่ะครับ
สิ่งที่ผมร้องขอก็คือ อยากจะให้ทุกท่านรีวิว
เอ
อ่
เอ
อ
อเบื้องหนัง
า
ซอยกันรีวิว
จบเราออกไปรีวิวลง TikTok ลงเพจลงเลี้ยว ว่าหนังเรื่องนี้เป็นอย่างไรพูดตามอัธยาศัยตัวเองเลยดีบ่ดีก็ว่าดีคือเก่าล่ะแม่นบ่ครับ
โอเค อ่าขอเสียงปรบมือให้กับบอสโจด้วยที่ทำหนังเรื่องนี้ให้ชาวอีสานได้ภาคภูมิใจกันอีกหนึ่งท่าน.
ครับ